มาแล้ว มาแล้ว สิพาพี่น้องไปเบิ่งร้านขายยาหรือ pharmacie จีนอยู่ในฝรั่งเศสเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปย่างเลาะๆ แลๆ เปิดหูเปิดตา เอารอยยิ้มอันสดสอกสดใส มาฝากพ่อแม่พี่น้องอีกเช่นเก่าเช่นเคย ย่างเอาพี่น้อง นี่ล่ะ Bonjour ชีวิตมาดาม ผู้ใดสิเป็นมาดามก็ต้องขยันย่างเอาเด้อพี่น้องเด้อ เห็นบ่ มา ข่อยสิพาหมู่เจ้าไปเบิ่งบรรยากาศ pharmacie หรือร้านขายยาพี่น้อง พาย่างไปเลาะไปลองร้านขายยา ช่วงนี้ก็สิเห็นข่อยออกกล้องดูแน่เด้อพี่น้องเด้อ อย่าฟ้าวรำคาญข่อยเด้อ ผู้ใดก็ได้ อย่าฟ้าวรำขอกรำคาญข่อยเด้อ เพราะว่ามันเป็นงานข่อยเด้อ พู้นนะ สายตาทุกคู่จงมองมา <laughs> แล้วเขาก็จะบอกว่า อีนายอันนี้มันเป็นบ้าหรือไง <laughs> คือบ่บ้าเด้อ บ้าจังใดมีดัง <laughs> แม่นบ่พี่น้อง บ้าจังใดมีดัง มีตาสองหน่วยอยู่นี่ เห็นบ่ ย่างมาพาพี่น้องย่าง ดอกไม้ใบไม้กำลังป่งพี่น้อง บรรยากาศกำลังดี พาพี่น้องย่าง พาพี่น้องมาย่างเลาะเบิ่งเสียเบิ่งบรรยากาศพี่น้อง เห็นบ่ Bonjour, ça va? เว้ย พาพี่น้องมาย่างเบิ่งบรรยากาศ ข้างในเป็นร้านขายยาเด้อพี่น้องเด้อ พาพี่น้องมาย่างเลาะย่างลง เห็นบ่ นี่ล่ะ ชีวิตมาดามก็ย่างไป ส่วนสิถึงจุดหมายปลายทางก็ต้องย่างเอาพี่น้องเอ้ย เมื่อยก็อดทนเอา บ่ได้มีรถมีลาเนาะ มีอยู่แต่ขับบ่เป็น <laughs> มาพ้อหน้าข่อยนี่ล่ะพี่น้อง เบิ่งหน้าข่อยนี่ล่ะ จั่งสิได้บ่บ่มบ่เบีย เว้านัวหัวม่วนกันไปพี่น้อง เว้านัวหัวม่วนกันไป ยายๆ เจ้าหายใจแน่ เจ้าบอกบ่ มันบ่แม่นตัวตนข่อย ย่างพาพี่น้องย่าง แดดกะส่องตาพี่น้อง มื้อนี้แดดแฮง แต่ว่าถามว่าฮ้อนบ่ มื้อนี้กะฮ้อนนิดๆ น้อยๆ พี่น้อง กะอากาศเย็นสบาย บ่ฮ้อนบ่หนาวแม่พี่น้อง แต่ว่าหากแดดออก บรรยากาศพอมาจิบกาฟงกาแฟ พาย่างมา มาร้านขายยา พามาเอาอันนั่นให้บักละ เบิ่ง ข่อยสิเบิ่งบรรยากาศ นี่พี่น้อง ร้านขายยาเด้อ พามาเบิ่งร้านขายยา ก็สินั่นแน่ เอาไปส่ำนี้ล่ะเนาะพี่น้องเนาะ